สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลเด้อครับเด้อ
ขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้ว่าประดิษฐ์นะครับผม
มื้อนี้
ลำดับถัดไปนะครับเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับการแสดงโซนหมากยางนะครับผมเชิญครับ
เพิ่นจัด ร ดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เด้อครับเด้อของอบต.เป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ครับนี่
เชิญครับ
เพิ่นจัดทุกปีครับให้ผู้สูงอายุครับ
บรรยากาศการจัดงานของเราทุกปีรู้สึกว่าสิคึกคัก
รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นี่ครับ คนหลายครับ
ถ้าปีนี้ว่าคักแล้วปีหน้าต้องคักกว่าเก่าอีกแม่นบ่คะ
อย่างหลายเลยครับเด้อ
แมนยูครับปีหนาคักกว่านี้นะครับผม
ปีหน้าก็จัดอีกคุณว่าครับ นี่ครับนี่
ตีลังกา
เออส้มตำลีลาค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ
ส้มตำลีลาค่ะคุณว่า ข่อยย่านแต่เถาย่ายข่อยเป็นลมเจ้าว่านี่บ่อยู่บ้าน
ต่อไปนะคะเป็นการแสดงจากโซนหมากยางค่ะคุณแม่เพิ่นว่า
มีอยู่ครับมีอยู่
มีแบบพิเศษนำเพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นยังได้เป็นคิวแรกค่ะ
ฮะ นี่ครับ อบต.บ้านแดงครับ นี่คืออบต.บ้านแดงด้วยครับ เล่นของไงครับ เล่นของไงอบต.บ้านแดง
เชิญเลยครับโซนหมากยางนะครับผม
ของขังครับ ของขังด้วยครับเด้อดีครับ
อันตอนเพิ่นซ้อมอยู่บันหมากยางเพิ่นก็ซ้อมตกลงกันจังสี่คือกันนี่แหละค่ะ
นี่ครับ
แม่นบอก
แม่นค่ะตกลงกันยังบ่ทันได้มาตอนนี้ก็ยังตกลงกันอยู่ข้างหน้า
นี่ครับ นี่ผู้สาวอบต.ด้วยครับเด้อ
คือตอนซ้อมเลยค่ะแบบเดียวกันเลย
มีแต่คนงามๆด้วยครับนี่
ทำเหมือนเดิมนะครับผม
แจกเขาให้ผู้สูงอายุครับ
เราซ้อมยังไงเราก็
นี่ครับ
มันสิได้แน่นอนเพิ่นว่าเพราะ
ทำอย่างนั้นนะครับ
งามๆครับงามๆครับ
ฮอดสถานที่จริงล่ะมันต้องคักกว่าเก่า
หาลงไปเบิ่ง ดีครับของเพิ่นที่ เตรียมมาแจกครับนี่
บ่ต้องเบียดกันนะครับ
นี่ครับ นี่นะครับเด้อ
ขยับอ่อนนะครับห่างๆกัน
นี่ครับผมสิพาเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิเต้นอีกรอบนึงครับ อาจารย์ครับหันหน้ามาหน่อยครับ
แค่นี้แต่คนมีหัวหน้าห้องมานั่งค่ะ
ว่าอาจารย์หันหน้ามาดู ครับ
จัดแถวพร้อมยังครับ
เราจัดได้ดีอยู่ครับ
จัดแถวพร้อมหรือยังครับ
จัดได้ดีแห้งครับ นี่ครับจัด
พร้อมแล้วนะครับ อ้าวเพลงมาครับ
บาวิเชียนครับ นี่ครับ
เอาครับ เอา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 
เอาเลยค่ะเต้นไปนั่งจัดแถวไปนั่งค่ะ
ออกมามัวทั้งหนาน้ำกันได้นะครับเด้อ
โอ้สมพรแล้วอยู่ข้างหน้าหนูเห็นแล้วสมพรแล้วเดี๋ยวอยู่ข้างหน้า ขอบอกเลยค่ะว่าจัดแถวว่ามีความหมายค่ะเต้นไปเลยค่ะ
ยายลังแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังไม่รู้คอยนางอภัทรวิเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโกตั้งแต่เราโตยังหาโตไม่ได้ มาแรงและใจใจรักกันก็ไม่ให้พยาน
มีเจอลูกสาว ระยะไกลที่ทางผู้บริหารแน่ค่ะ
ยายลังแกเรา ผม
เป็นการแสดงที่สัมผัสได้ค่ะ
หมดเรี่ยวแรง
ท่านประธานคะฝากสัมผัสนิดนึงค่ะ
เอาใจ
เบาๆ
ต้องใช้การโกตั้งแต่เราโตยังหาโตไม่ได้ มาแรงและ
คุณแม่ค่ะมาเสาร์นี้นะคะแม่เสาร์นั้นจะไปเสาร์นั้นนะคะ หนูรับประกันได้เลยค่ะเสาของเขาจากที่มอนอยู่แล้วจะมอนกว่าเก่าค่ะ
นี่แหละครับประเพณีอีสานบ้านเฮาครับประเพณีอีสานบ้านเฮา ทุกปีเพิ่นสิจัดครับ บ้านหนองคูครับตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ครับ นี่ครับ นี่เพิ่นเด้อครับคนหลายครับคนหลายครับ
มายางคนพิเศษของคนอีหลีค่ะปีที่แล้วมันจะมีข้อพิเศษอีกกัน
เออ นี่ครับ เออ นี่ครับ บ้านแดงนะครับ นี่บ้านแดงสองคนนี่ครับ บ้านแดงครับ เออ
เพิ่นก็สอบมาแนวนี้นี่แหละค่ะเพิ่นสอบมาอยู่ ขอเสียงเวลาด้านหลังด้วยค่ะ
ปรบมือ
ม่วนอีหลีค่ะอยู่ข้างเทิงก็เต้นแห้งๆบ่ได้
เวที
ต้องเต้นค่อย
มันโยกครับผมขอขอบคุณโซนการแสดงโซนม่วงนะครับผม หมากยางครับขอโทษหลายๆครับเด้อ โซนหมากยางนะครับลำดับถัดไปนะครับขอ
ๆโซนหมากยางเพิ่นมีศิลปินมานำค่ะท่านเดิม
อ้อไม่เอาบอก จอใส่ใดบ่นอจอนี่แม่
นี่แหละครับเป็นประเพณีของคนอีสานบ้านเฮาครับ นี่ อบต.บ้านเป๊าะเพิ่นสิจัดทุกปีครับตอนนี้ครับ จัดทุกปีให้ผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุนะครับเด้อ เพิ่นจัดทุกปีครับ ของอบต.เป๊าะครับ
เสื้อไผ่บอกคนจังหวะห้ามเขาแถวไว้ เดี๋ยวมีรางวัลให้อยู่ดอก
เข้าแถวไว้ครับเพื่อนมาเข้าแถวไว้
ขายเขาหน้าปังอยู่ สียานหลาย ครับ
มาเลยครับ ดนตรีมา
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ทางผู้พานมา ได้ยินเสียงฟ้าสะอื้น ปานสู่ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน
เอาสำนี้แหละครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมนำไปด้วยครับเด้อ ม่วนๆครับผู้สูงอายุครับ